เล่าปี่ขึ้นเป็นฮ่องเต้ก่อนจะพ่ายแพ้อย่างราบคาบ เมื่อกวนอูถูกฝ่ายซุนกวนลอบเข้าตีตลบหลัง จนถูกจับได้แล้วถูกประหาร เล่าปี่เมื่อรู้ข่าวก็เสียใจร้องไห้จนสิ้นสติไป เมื่อฟื้นขึ้นมาก็มีความแค้นใจ คิดจะกรีธาทัพไปล้างกังตัง แต่ขงเบ้งกับเหล่าขุนนางผู้ใหญ่ต่างยับยั้งกันไว้ เล่าปี่จึงชะลอการชำระแค้นไว้ก่อน ส่วนทางด้านเตียวหุยที่ไปครองเมืองลองจิ๋ว เมื่อรู้ว่ากวนอูตายก็เสียใจร้องไห้ทั้งวันทั้งคืน ขุนนางต่างกลัวว่าเตียวหุยจะตรอมใจตายตาม ก็เข้าไปปลอบโยนแล้วชวนให้เตียวหุยดื่มสุรา หวังจะให้คลายความโศกเศร้า แต่เตียวหุยกลับเมาสุราจนอาละวาด ทำให้ทหารบาดเจ็บมากมาย ทั้งศีรษะแตกบ้าง แขนขาหักบ้าง บางคนถึงตายก็มี ต่อมาโจโฉปวดหัวอย่างหนักจนเสียชีวิตลง อายุได้ หกสิบหก ปี โจผีลูกของโจโฉขึ้นเป็นวุยอ๋องสืบต่อ ในปีพศเจ็ดร้อยหกสิบสาม โจผีทำการโค่นพระเจ้าเหี้ยนเต้ลงจากบัลลังก์ โดยให้ขุนนางและเหล่าทหารไปบังคับพระเจ้าเหี้ยนเต้ให้สละราชสมบัติ แล้วโจผีปราบดาภิเษกขึ้นเป็น พระเจ้าวุยบุญตี้ สถาปนาราชวงศ์วุย พร้อมทั้งย้ายเมืองหลวงกลับไปยังเมืองหลบเอียง นับเป็นการสิ้นสุดราชวงศ์ฮั่นที่ยาวนานมากว่า สี่ร้อย ปี แต่อีกในหนึ่ง ราชวงศ์ฮั่นยังไม่สิ้นสุด เพราะเมื่อฮันต๋งอ๋องเล่าปี่ รู้เรื่องที่พระเจ้าเหี้ยนเต้ถูกโค่นจากราชบัลลังก์ จึงได้ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระเจ้าจักรพรรดิในดินแดนเสฉวน เพื่อรักษาราชวงศ์ฮั่นในวันขึ้น สิบสอง ค่ำเดือนหก ปีพศเจ็ดร้อยหกสิบสี่ ขณะนั้นเล่าปี่อายุได้ หกสิบ ปี ภายใต้การสนับสนุนของเหล่าขุนนางและเหล่าเสนาธิการ เล่าปี่ได้สถาปนาราชวงศ์จกหรือสู้ฮั่น พร้อมทั้งเฉลิมพระนามว่า พระเจ้าเจียงบูเต้ แล้วได้แต่งตั้งขงเบ้งขึ้นเป็นมหาอุปราชอัครมหาเสนาบดี เตียวหุยขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด เขาเจ้งขึ้นเป็นรองมหาเสนาบดีชั้นผู้ใหญ่